สวัสดีครับ นายพลดูเลยครับ อ่านไม่หมดกด YouTube มาพบกับนายพลดูเลยนะครับ
ตอนแรกมันจับงู อยู่นี่ไง
ชมครับนก
มันอยู่ตรงนี้
อ้าว
เออมันเข้าไปในนั้นแล้วมันไปแล้ว
อะไร
ตัวยังใหญ่เลยแม่เอ้ย
นกอะไรอ่ะ โอ้
เดี๋ยวหมากินขึ้นมา
โอ้ไปแล้ว
บินไปแล้วพี่
นี่นี่ฝั่งนี้
ไปแล้วแม่ตัวอย่างฉันเปิดออกมามันเจอมันอยู่แบบนี้
ดูนกอะไรครับ
ตัวใหญ่ไหม เห็นไหม
ดูไม่รู้นกอะไรเนาะดู มาเนี่ยพี่
นี่นี่นี่นั่งนั่งอยู่นั่งอยู่ นี่นี่นั่ง
อ๋อนั่งอยู่เนาะ
นี่นี่นั่งนั่งประตู
อ๋อนกอะไร โอ้นกอะไรไปแล้ว เข้าบ้านนู้นไปแล้ว
เข้าบ้านเลย อันนี้นกก็นกกันนี้นะ
นกอะไรไม่รู้
เป็นคล้ายๆกันเป็ด
นกกระยางนกอะไร
คล้ายๆกันเป็ดเนาะ
นี่ครับ นกอะไรครับเนี่ย อยู่ใต้ท้องรถบ้านนู้นเนาะ บินมาอยู่นี่ อยู่ในบ้านนู้นนะครับ นกอะไรไม่รู้ครับ พอดีอยู่บ้าน ญาติไม่กล้า <laughs> เรียกเขา บ้านเขารู้จักกันนี่แหละไม่กล้าเรียกเขาครับ นกอะไรไม่รู้เป็นคนซูมมานะเนี่ย ซูมมาใกล้ๆก็ได้ครับ นกอะไรครับทุกท่านรู้ไหมครับ ไม่รู้บอกในพจน์เลยเนาะมันเห็นไหมเข้าใกล้เขาไม่ได้เนาะเข้าใกล้เขาก็บินหนี ที่ บ้านญาติๆเขานอนแล้วเนาะ อยากไปเรียก แต่ไม่เป็นอะไรไม่มันไม่ทำอะไรหรอก นิ่งเลยครับ เห็นไหมครับทุกท่าน นิ่งเลยครับจับดู ขอบคุณครับบัง
แบบนี้
อยู่นิ่งเลย
นกอะไรอ่ะ
นกอะไรไม่รู้
นี่นี่แบบนี้ ตาดำ มายัง
หนีจากบ้านนู้นมาบ้านนี้ครับผม แต่คนก็ตามมาถ่ายเนาะ สวัสดีครับ